สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง หัดใช้เอวนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเรามี 5 ท่าลงบอร์ดแบบโปรนั่นเองนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง หัดใช้เอวนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเรามี 5 ท่าลงบอร์ดแบบโปรนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ขอมานานนะครับวันนี้จัดท่าเท่ๆมาให้แน่นอนและตอนนี้นะครับผมใส่เสื้อนะครับแบรนด์ Black Bull นะครับเดี๋ยวจะมีหน้าเพจขึ้นให้ ใครสนใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปทักสอบถามได้เลยนะครับสามารถ custom เบอร์ตัวเองได้แล้วก็ชื่อตัวเองได้นั่นเองซึ่งผมชอบเสื้อบาสอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์นี้ผมแนะนำนั่นเองนะครับผมโอเคขอบคุณทาง Black Bull มากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับใน Facebook มีกลุ่มหัดใช้เอวทีมแล้วก็สามารถเข้าไปกดขอเข้ากลุ่มได้เลยในกลุ่มนี้นะครับสามารถโชว์ท่าแล้วก็แชร์เทคนิคที่ตัวเองชอบหรือว่าอยากจะแบ่งปันนะครับในกลุ่มนี้ได้เลยผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปแล้วก็โปรโมตตัวเองโชว์เทคนิคอะไรพวกนี้ได้ในกลุ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์กลุ่มให้ใต้ description นี้นะครับตอนนี้มีคนขอมาค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับตัวหัดใช้เอวสติ๊กเกอร์เป็นแบบนี้ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะทำการวางขายในราคา 30 บาทนะครับถามว่าทำไมถึงราคา 30 บาทนะครับก็คือมีทั้งค่าไอเดียที่เพื่อนผมเป็นคนวาดนะครับก็คืออยู่หลังกล้องนั่นเองนะครับผมคุณภูนะครับอันนี้คือภูนี่คือถ่ายคลิปกันมาตั้งแต่คลิปแรกเลยนะภูเนาะของเซิร์ฟสเก็ตถ่ายมาตั้งแต่คลิปแรกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะราคา 30 บาทแล้วก็ค่าส่งอีก 30 บาทส่วนจะซื้อเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะแถมให้นะครับรายได้ของหัดใช้เอวตัวนี้นะครับก็จะเอามาใช้ในการถ่ายรายการค่า editor หลายๆอย่างในรายการนะครับใครอยากสนับสนุนรายการก็ซื้ออุดหนุนสติ๊กเกอร์ได้นะครับโอเคไปกันต่อวันนี้นะครับผมเราได้รับเซิร์ฟสเก็ตมาจากทาง Search Surf Skate นั่นเองนะครับเป็นตัวนี้เดี๋ยวเรามานั่งแกะให้ดูนะครับเพิ่งได้รับของวันนี้เลยนะครับอย่างที่เรารู้กันทุกครั้งเนี่ยที่เราได้เซิร์ฟสเก็ตมาใหม่สิ่งที่เราควรทำเลยคือขันล้อออกนะครับให้หลวมสักนิดนึงเพื่อให้ล้อเนี่ยคลายตัวมากขึ้นแล้วก็ให้ตัวได้มากขึ้นนั่นเองขออนุญาตขันล้อออกสักแป๊บหนึ่ง เราถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวล้อนิดนึงปรับให้มันหลวมนิดนึงนะครับด้านหลังด้านโชว์หน้าบอร์ดก็จะเป็นลายสีขาวนะครับดูครับขาวแค่ไหนดูเล็บผมนะครับโอ้โหมันขาวจริงๆแล้วตรงนี้ก็มีเขียนว่า Search ด้านหน้าตรงนี้เป็นลายเส้นตั้งแต่บนจนจบเลยไม้7ชั้นนะครับเป็นไม้เมเปิล truck นะครับเป็นระบบ bushing นะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังลูกปืน Apex 7 ส่วนล้อนะครับประมาณ 65-70 ครับไม่เล็กกว่านั้นความแข็งโดยประมาณ 78A ครับจากที่จับนะด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็น grip tape นะครับของ Search หยาบกำลังดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจก็ทักไปที่เพจที่กำลังจะขึ้นบนหน้าจอให้ได้เลยนะครับตรงนี้ ราคาค่อนข้างย่อมเยานะครับก็สามารถเล่น trick ได้เหมือนกันเพราะว่าด้านหลังสามารถยกล้อ manual 360 ได้นะครับสำหรับตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแปะสติกเกอร์หัดใช้เอวก่อนเลยนะครับเดี๋ยวบอกในคลิปนี้ก่อนนะครับว่าสติกเกอร์หัดใช้เอวนะครับผมถ้าได้ไปนะครับตรงนี้จะมีช่องเล็กๆเราสามารถเก็บ detail เพิ่มเติมได้นะครับโดยการบิดออกแล้วก็ฉีกอันเล็กๆตรงนี้นะครับด้านหลังแบบนี้ฟึบ เพื่อให้เป็นช่องแบบนี้ส่วนถ้าใครขี้เกียจก็แปะลงไปได้เลยไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับถ้าเป็นพื้นหลังแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับแต่ผมแกะไว้ตรงนี้จะมีรูสามารถแกะได้ 1 2 3 และ 4 ตรงนี้นะครับรูเล็กๆชึบตัวนี้นะครับผมความกว้างนะครับของหน้าบอร์ดประมาณ 9.8 ครับถ้าเป็นนิ้ว 9.8 นะครับวัดตรงกลางตรงนี้นะครับ 9.8 ส่วนความยาวนะครับ 32.6 ครับส่วนระยะ wheelbase เกือบเกือบ 21 นิ้วนะครับระยะ wheelbase เกือบเกือบ 21 นิ้ว ประมาณนี้นะครับก็ระยะ wheelbase 21 นิ้วเนี่ยข้อดีก็คือพอระยะ wheelbase เยอะนะครับเราสามารถเก็บโค้งได้ค่อนข้างที่จะเนียนกว่าแล้วก็ทรงตัวง่ายกว่านั่นเองนะครับโอเค ลองแป๊บ ขอลองก่อนเลย บ้าทำไมเล่นไป 3-4 พันเองเอาตัวเนี้ย ถูกจังวะ เฮ้ยบ้า 3-4 พันเองเหรอ โอเคเลยเนี่ย เฮ้ยบ้า โอเคครับผมเราเข้ามาที่เรื่องของการหยุดบอร์ด 5 ท่าแบบโปรนะครับว่ามีวิธียังไงบ้างนะครับให้ดูเท่นะครับและผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยว่าการที่มีท่าจะเท่ต้องผ่านการฝึกฝนนะครับการที่ไม่ฝึกฝนแต่อยากได้ท่าเท่อันนี้เป็นเรื่องที่ ยากและผิดนั่นเองนะครับ
ทำไมมันมาซึ้งจังอะ
กูซึมบรรยากาศมันพาซึมไอ้เหี้ยมึงดูดิ โอเคครับผมเรามาพูดถึงเรื่องท่าที่1นะครับท่าที่1จะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดแต่ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่อยากจะลองครั้งแรกนะครับผมจะทำให้ดูก่อนนะครับผมเราจะเอาเท้าหน้าไว้ที่น็อตนะครับเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะไปอย่างนี้นะครับพอเราไปด้วยความเร็วอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเราพลิกหน้าเราขาเบรกอย่างนี้ปุ๊บ นะครับอันนี้คือท่าที่1นะครับท่านี้นะครับ อาจจะดูเหมือนง่ายนะครับแต่การที่เราขาข้างหนึ่งไปวางบนเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่ไม่ใช่สเก็ต street นะครับมันจะต้องใช้การเก๊กขาหน้าที่ค่อนข้างนิดนึงนะครับนิดนึงแบบนี้นะครับเก๊กตรงนี้ เพื่อให้บอร์ดไม่โยกเยกนะครับไม่งั้นอาจจะล้มได้นะครับผมอันนี้คือท่าที่1นะครับเทคนิคก็คือขาหน้านะครับวางไว้ที่น็อตแถวที่2วางไว้ที่น็อตแถวที่2นะครับประมาณตรงนี้ส่วนปลายขาจะอยู่ระหว่างกลางแถวหน้าและแถว2นะครับอยู่ระหว่างตรงกลางหลังจากนั้นให้เราย่อแล้วเทน้ำหนักไปที่ขานี้เยอะๆนะครับโดยที่เราเก๊กกล้ามเนื้อส่วนมัดนี้ไว้ นะครับแบบนี้แต่ตอนที่เรามาด้วยความเร็วเนี่ยขาเราจะอยู่ประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราเหวี่ยงบิดขาหน้ามาเป็นแบบนี้แล้วเราย่อพร้อมกับเอาขาลากแบบนี้ เราจะไม่เอาขาลงไปเหยียบมากเกินไปนะครับแค่ลากให้มันเพื่อชะลอนะครับขาลงครับเบรก แล้วก็หยุดนั่นเองนะครับท่าที่1นะครับ ท่าที่2นะครับจะเหมือนท่าที่1เลยผมตั้งใจมาเพื่อให้แบบเอามา adapt ได้นะครับแต่เราจะเปลี่ยนขานั่นเองเรามาดูกันนะครับเรามาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บตอนเราหยุดนะครับเอาขาหน้าลงแล้วก็ดึงลูกกลับมาแล้วก็ดึงตบขึ้นกลับมา แล้วก็ดึงตบขึ้นนะครับเอาขาหน้าลงนะครับเรามาแบบนี้นะครับดูขานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงก่อน ปึ๊บ นี่ นี่แบบนี้นะครับผม เราก็สามารถทำได้ทั้งแบบ2รูปแบบเลยนะครับ อ่ะ ขาหน้านะครับเราจะอยู่แบบนี้ถูกไหมครับ หลังจากนั้นปุ๊บตอนเราลงนะครับให้เราขาหลังนะครับมาไว้ประมาณตรง หน้าน็อตแถวหลังนะครับตรงนี้มาดูครับหน้าน็อตแถวหลังตรงนี้ ก็คือไว้ประมาณตรงนี้นะครับไว้ตรงนี้ก็ได้ หลังจากนั้นนะครับตอนที่เรามาด้วยความเร็วเราขาหน้าลงครับพร้อมกับบิดตัวมาทาง front นะครับข้างหลังของเรา ด้าน front ขาลงปุ๊บหลังจากนั้นครับบิดตัวแล้วเอาขาลูดนะครับฟึบมา ลูดมาด้านหลังเดี๋ยวผมทำให้ดู ลงขาลูด ตบขึ้นแบบนั้นนะครับ ขาอยู่ด้านนี้บิดลูดตบ อยู่ด้านนี้บิดลูดตบแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องฝึก pick up ก่อนนะครับ pick up คืออะไรเราคือข้อบอร์ดแบบนี้นะครับดูมือนะครับเราต้องแบแบบนี้นะครับแบแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ใช่แบบนี้ ให้แบแบบนี้นะครับหันฝ่ามือเข้าไปที่ตัว grip tape ถ้าเราหันนิ้วโป้งเข้า grip tape นิ้วโป้งแตก ผมเตือนแล้วนะแบมือเข้านะครับแบบนี้โดนเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บนะครับนอกจากจะเอานิ้วเข้าไปในสอดในตัว truck แล้วก็เปาะนิ้วแตก เปาะ <laughs> โอเคเราลองฝึกแบบนี้ก่อนนะครับเราเหยียบปุ๊บ เราเหยียบค้างไว้อยู่นะครับแต่เราถอยหลังมานิดนึงเราจะไม่เหยียบกดน้ำหนักมากไม่งั้นมันจะไม่ถึงนะครับมันจะแบบปุ๊บอ่ะไม่ถึงแต่ถ้าเรากดปุ๊บเราถอยหลังนิดนึงมันจะลงมาที่มือเราพอดีนะครับลองไปฝึกกันดูมาแบบนี้นะครับท่าที่2มาด้วยความเร็วนิดนึงปุ๊บ ไว้ตรงนี้บิดลงมา แบบนี้นะครับท่าต่อไปนะครับท่าที่3จะเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย3ท่าสุดท้ายเป็นท่าที่ผมอาจจะไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะยากแล้วก็มีโอกาสเจ็บตัวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ safety ด้วยโอเคท่านี้นะครับเราจะฝึกแบบว่าบอร์ดยังไม่ไหลก่อนนะครับขาหลังเรานะครับให้ถีบไปที่ส่วน nose tail นะครับให้เรามองเป็น nose tail 3ส่วนนะครับก็คือจะมีเส้นแบ่งอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือตรงกลางด้านอีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ที่ด้านฝั่งเรานะครับให้เราเตะมาที่ส่วนนี้นะครับส่วนของน็อตสมมติเนี่ยน็อตเป็นตัวแบ่งเส้นเลยนี่ด้านนี้ตรงกลางแล้วก็อีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นให้เราถีบมาที่ตัวฝั่งนี้นะครับแบบนี้ แบบนี้แล้วบอร์ดมันจะเอียงนิดนึงเวลาเรากดลงไปปุ๊บบอร์ดมันจะเอียงแบบนี้แล้วพอบอร์ดมันเอียงแล้วเราเตะลงไป เราจะเตะแบบนี้ปึ้งแบบนี้แล้วมันจะขึ้นมาพอมันขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บมันจะหมุนแบบนี้มาใส่มือผมมันจะเหมือนมีแม่เหล็กดูดขึ้นมือนะครับดูนะครับ ท่านี้นะครับมีโอกาสเจ็บนิ้วสูงมากนะครับถ้ายังไม่ชำนาญพอเราเตะตรงนี้นะครับบอร์ดจะเอียงขึ้นมาแล้วก็เข้ามือเราซึ่งอันตรายแต่ถ้าเราทำได้มันก็จะเท่พอจังหวะที่เราเตะขึ้นมานะครับบอร์ดจะมาแบบนี้นะครับขึ้นมาปุ๊บแล้วมันจะเหวี่ยงขึ้นแบบนี้เราก็ใช้มือนะครับจับที่ตรง truck นะครับอย่าจับที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับไม่งั้นมือแตกแบบนี้ดูดีๆนะครับเหยียบปุ๊บเรารอจับเลย แบบนี้จับล้อจับอะไรนะครับเอาที่มันไม่โดนนิ้วอะเอาที่มันไม่เจ็บอะ เหยียบอย่างนี้ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราก็เดินได้เลยท่านี้โก้กว่า pick up ธรรมดานะครับเพราะว่าอันตรายกว่าเหยียบแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมือ แล้วก็เดิน ท่านี้นะครับเวลาเราจะหยุดนะครับเราจะต้องใช้ท่าที่1มาร่วมด้วยเพื่อให้บอร์ดเบรกก่อนมาแบบนี้มาปุ๊บ หยุดปุ๊บลงเหวี่ยงมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ตบขึ้น จะทำแบบเร็วๆให้ดูนะครับมาแบบนี้นะครับลงปุ๊บ เหวี่ยงมาอีกด้านปุ๊บ เราก็เดินไปนะครับนี่แบบนี้ ท่าต่อไปท่าที่4นะครับ Pick up Ollie หรือ Ollie Pick up นั่นเองนะครับโอ้โห ท่านี้นะครับเราจะต้อง ollie ได้ก่อนนะครับใครที่ยัง ollie ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสัญญาก่อนเลยว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอน ollie ให้กับทุกคนนั่นเองเพราะว่าตอนนี้นะครับเราได้จับมือกับทาง S Project แล้วนะครับคลิปหน้าจะสอน ollie skateboard นะครับแล้วเราก็อนาคตก็จะมีสอน ollie บน surf นั่นเองนะครับแต่ถ้าต่อไปอันนี้คือจะสอนแบบทฤษฎีคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับว่า Pick up Ollie ทำยังไงนะครับคือการ ollie แล้วเอาขาหน้าออกปกติเราปาดนะครับ ollie ปกติเราจะ ollie แบบนี้นะครับปึ๊บแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราจะเอาขาหน้าที่ปาดนะครับเอาออกเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาขาหน้าออกปุ๊บไม่มีอะไรปาดมันจะลอยขึ้นแล้วเราก็จะจับนั่นเองเพราะฉะนั้นจะต้อง ollie ได้ก่อนนะครับมานะครับผมมาด้วยความเร็วสักนิดนึงนะครับเอาที่เราคุมอยู่นะครับหลังจากนั้นปุ๊บเรา ollie pick up แบบนี้อันนี้คือผมทำแบบเบาๆนะครับเพื่อให้ดูแล้วก็เข้าใจได้ง่ายเดี๋ยวเราจะมี slow motion ขึ้นให้นะครับมาครับผมมาด้วยความเร็วครับปุ๊บ ollie ขึ้นแล้วก็เหวี่ยงมาเดินอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเอาที่เราถนัดนะครับเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนสำหรับใครที่อยากลองฝึกแต่ยังไม่อยากรอคลิปอันนั้นนะครับขาหลังนะครับเวลาเราย่อนะครับให้เราแป๊ก แบบนี้ให้บอร์ดมันลอยแล้วหลังจากที่เราแป๊กนะครับให้เราดึงขาหน้าออกมาข้างหลังนะครับเป็นแบบนี้ แบบนี้ให้บอร์ดมันลอยแล้วหลังจากนั้นเราค่อยใส่มือของฝั่งหน้านะครับจับลงไป โอเคท่าสุดท้ายท่าที่5ท่านี้นะครับจะค่อนข้างเท่กว่าท่าอื่นๆไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้บ่อยนะครับท่านี้คือการนะครับปกติเรายืนแบบนี้นะครับขาหน้าไว้ที่น็อตทีนี้เราจะเปลี่ยนคือการกระเถิบขามาที่เกือบตรงกลางนะครับไม่กลางมากนะครับประมาณ2/5ของแผ่นนะครับหลังจากนั้นเราบิดนิดนึงครับให้เป็นแนวนี้เหมือนเรากำลังจะ kickflip เราขาหลังไว้แบบนี้ไม่ต้องเฉียงมากแต่เฉียงประมาณเท่าๆกันนะครับแล้วเรายกแบบนี้ เดี๋ยวจะเป็นยังไง มาดูกันเรามาด้วยความเร็วที่ไม่ต้องเร็วมากนะครับผมไม่งั้นท่านี้อาจจะทำให้ล้มได้นะครับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวลง แบบนี้นะครับขาหลังนะครับจะวางไว้อยู่ที่ส่วนประมาณตรงนี้นะครับจะใช้อุ้งเท้าหน้านะครับเหยียบไว้ตรงนี้แล้วก็ส้นเท้าให้เลยออกมาจากตัวแผ่นนะครับเพื่อใช้ส้นเท้าลากกับพื้นด้วยนะครับ และขาหน้าก็วางไว้แบบนี้ครับ แล้วเวลาเราเบรกให้เรากางมือออกเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ทรงตัวได้อยู่นะครับ จัดขาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ยกครับ เอ็นตัวไปข้างหลังนิดนึงนะครับแล้วก็ยกแขนเพื่อให้เป็นการเบรกวางขาปึ๊บ โอเคนะครับผมสำหรับ5ท่านะครับในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปเบรก5ท่าก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับส่วนถ้าใครอยากได้5ท่าเบรกพื้นฐานนะครับหรือว่าแบบที่มันง่ายกว่าในคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมใครสนใจบอร์ดดีบอร์ดเด้งนะครับผมไม้ดีแบรนด์ไทยแล้วก็ของได้รับคุณภาพแน่นอนนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับที่ S Project นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ S Project ก็เป็น Sponsor ผมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ First Surf Skate นะครับตัวนี้ราคาน่ารักมากเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อไปที่ที่กำลังจะขึ้นให้เลยนะครับระบบ bushing นะครับ bearing ก็ Apex 7นะครับผมโอเควันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครอยากได้สติ๊กเกอร์ก็ทักมาในแฟนเพจนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีกลุ่มหัดใช้เอวทีมแล้วนะครับใน Facebook ก็สามารถ search แล้วก็ขอเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับวรกชนวิลแล้วก็ Channel ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมาสอนท่าอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยกดกระดิ่งหัวกิ่งกระดิ่งหัว <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม see you แกงๆ
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบดิฟสัตว์และกูน่ะคำพี่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick ไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูก็100%ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ Love someone มัน Mary Jane but she got let me away I'm getting up like she the way you tell me bamboo เกเร I'm getting up like me the way I'm apologize I'm a whole okay gonna tell you what you go pit way say anyone what you know obey เสือตัวละแสน I'm long eBay เพลงที่กูฟังกูฟัง weekend อยู่ตรงนู้นตอนที่ you มี man I can see เพราะกูมองไม่เห็นตอนเธอจะมากูบอกที่เต็มแฟนมารักกูกูเลยนัดที่เดิมอยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยเพิ่มเติมโอเค I give you bought of sperm ลาทูเยียที่กูทำพลาดไปเจอคนดีกูก็เลยเริ่มใหม่งานที่กูทำนั้นกูทำด้วยใจเงินที่กูมีกูก็เลยเพิ่มไซเหมือนกับกระเป๋าที่พิเศษใส่ใคร anyone tell me ว่าบอสใหญ่บอสใหญ่ โทษที่กูวินเทจไม่ชอบเกษตรอินทรีย์กูอาจจะดังบนเพจแต่ไม่ใช่wannabe รวยด้วยเงินพ่อแม่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเข้าใจว่าเงินคือปัจจัยแต่ไม่ใช่ลงกับสตรีไอ้สัตว์กูนะมากับ
เย้ดึงด้วย
มันแอคนักเหรอครับ มันแอคนักเหรอครับ